ล็งวงเอาไว้แล้วล่ะว่าเขาจะโหวตให้ใครนะคะ
ครับผม
ยิ้มไปเยอะๆเลยนะคะ ยิ้มไปเยอะๆค่ะ
ครับผม
ภาษานางงามเขาบอกว่าต้องจิก
ว่า
ต้องจิก
ฮะ จิกคืออะไรฮะ
จิกคณะกรรมการให้เขาให้คะแนนเราให้ได้
ครับผม
อย่าหลบสายตาเด็ดขาด
ครับผม
ต้องลงให้หนูนะคะ ต้องให้หนูเต็มนะคะ อย่างนี้
ครับผม
นะคะ แล้วก็หมายเลข2ค่ะ
คุณกลิ่นสุคนเวียงนนท์ครับหรือว่าน้องแพรครับ
พกความมั่นใจเดินไปเลยค่ะ
น้องแพรนะครับหมายเลข2ของเรา
คุณสังเกตหรือเปล่าว่า
ว่า
ทำไมเขาใส่ชุดสีขาวกันเยอะ
ผมแปลกใจอยู่
เนื่องอยากให้สื่อถึงความบริสุทธิ์นั่นเอง เชิญหมายเลข3เลยค่ะ
คุณน้ำทิพย์จำปานครับหรือว่าน้องน้ำครับผมหมายเลข3ครับ
นี่คือน้องหมายเลข3นะคะ มาในชุดราตรีสีขาวนะคะ ดูละมุนมากเลยนะคะ แล้วก็รอยยิ้มหน้าตานะคะ หวานจับใจเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
สร้างความหนักใจกับทางคณะกรรมการอีกแล้วนะคะเนี่ย อย่างว่าล่ะค่ะการประกวดนะคะ
ครับ
ต้องมีคนแพ้และก็คนชนะ มันสอนให้เรารู้จักนะคะ การยอมรับนะคะ ว่าถ้าเราทำได้เราก็ทำได้ค่ะ
คุณหมอบอกว่า
เชิญหมายเลข4เลยค่ะ
ครับผมหมายเลข4ครับคุณเนตรพิษ บุษมงคลนะครับหรือว่าน้องน้ำฝนนะครับ
น้องหมายเลข4นี่เขาขาดอยู่อย่างหนึ่งจริงๆนะ วันนี้เจ้าบ่าว เขาสวยมากเลยอ่ะ
ครับ
น้องหมายเลข4นะคะ น้องเนตรทิพย์ค่ะ หรือว่านะคะชื่อเล่นก็คือน้องน้ำฝนค่ะ เขามานะคะในชุดราตรีสีขาวนะคะ แล้วก็ใบหน้าที่หวานนะคะ ตายแค่4หมายเลขนี่ก็ทำคณะกรรมการปวดหัวแล้วนะคะ เชิญหมายเลข5เลยค่ะ
หมายเลข5ครับ น้องบันทิตาดอกไรสนครับหรือว่าน้องแพรวา
มาในชุดราตรีนะคะ สีม่วงค่ะ พกพาความมั่นใจนะคะมา และน้องหมายเลข6ค่ะ ขอเชิญเลยค่ะ
น้องวชิรา ปัตตพงศ์นะครับหรือว่าน้องเฟรม
และหมายเลข7ค่ะ น้องเรนุกา
น้องเรนุกา อารมณ์ชินครับหรือว่าน้องเวนะครับ หมายเลข7โอ้
โอ้อะไรคะ
สวยครับผม
นี่คือน้องหมายเลข7นะคะน้องเวค่ะเวนุกาค่ะอารมณ์ชื่นค่ะ เราผ่านกันมาแค่7หมายเลขเท่านั้นนะคะเชิญน้องหมายเลข8เลยค่ะ
น้องอุสามิพานนท์นะครับหรือว่าชื่อเล่นชื่อน้องนิ่มนะครับ น้องนิ่มหมายเลข8นะครับ
สีที่ใช้ในการประกวดในวันนี้นะคะเราจะไม่ใช้ทั้งหมดนะคะ2สีด้วยกันนั่นก็คือสีขาวและก็สีม่วงค่ะจากที่ผู้เข้าประกวดเนี่ยได้สวมใส่และก็เดินอยู่บนเวทีตอนนี้นั่นเองนะคะ
จ้ะ ครับ ครับผม
และเชิญน้องหมายเลข9เลยค่ะ
หมายเลข9ครับน้องนพเก้าหาชัยหรือว่าน้องบุ๋มครับผม
ค่ะ
น้องบุ๋มหมายเลข9นะครับ
โอ้ยเขาน่ารักจังเลยอ่ะคุณ ถ้าฉันผิวขาวได้เท่าน้องเขาฉันก็ภูมิใจแล้วแหละ
โอ้ยอย่าเลยครับผม
<laughs> แต่ไม่เป็นไรทุกวันนี้มันก็มีบีบีฉันไม่ขอพี่จินนี่ก็ได้
เดี๋ยวปีหน้าเจอกัน <laughs> เดี๋ยวรอครีมพี่จินนี่ก่อน
ฉันจะอาบเลยจ้า
ผมก็เอาเหมือนกันครับผม
เชิญน้องหมายเลข10เลยนะคะ
หมายเลข10ครับคุณจิราพรวงศิริวิมลนะครับหรือว่าน้องทรายครับ น้องทรายหมายเลข 10นะครับ
โอ้ยทำไมน้องเขาน่ารักอย่างนี้คะเนี่ย ตอนนี้เนี่ย10หมายเลขเนี่ยดิฉันตัดทิ้งไม่ได้เลยจริงๆนะคะไม่รู้จะคัดใครให้ได้รับตำแหน่งนะคะเนื่องจากว่าเขาพกพานะคะความสวยแล้วก็บุคลิกเนี่ยมาคนละแบบแต่สวยทุกคน
ครับผม สวยทุกคนแต่ได้ไปแล้วสวยกว่านี้อีกบุคลิกดีกว่านี้ขึ้นแน่นอน
ใช่ หมายเลข11เชิญเลยค่ะ
คุณชนาภาปัททะเลนะครับหรือว่าน้องบี
แล้วก็เชิญน้องหมายเลข1นะคะถึงหมายเลข10ลงจากเวทีได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ ตอนนี้นะคะ
ครับ
พี่ปุ้ยนะคะพี่ดาวกำลังแบบโอ๊ยเอาใครดีเอาใครดีเถียงตัดได้ไม่ออกเลยจริงๆ
พี่ดาวหนักใจไหมครับพี่ปุ้ยโอเคไหมฮะ สวยหลายคนครับผม
นี่คือน้องหมายเลข11นะคะ
ครับ น้องบีครับผม